บ่น้องบุญเพ็งแม่จะเป็นอะไรคือปากบ่ได้
ไปตดน่ะ
บุญเพ็งก็มาจัก
โอ้ยลูกขี่แน่ๆเลยนี่มันมีนางขี่โลดนี่นางอื้อๆแต่เฮิงนี่ได้กลิ่นมาเลย
แม่นว่านางลอย
นี่ใช่ยังไทยหันหันผมเลย
ได้กลิ่นมาแล้วนี่
จะไม่มี
น้องบุญมี
ใช้ยางหัดผมเพิ่นซื้อให้นะเพิ่นแหละ
เหือนพุ่น
เพื่อนในใช้คือว่าเป็ดตืดอยู่เลย
ใส่ตัวเองนะ
ในในตูบนะคือว่าบ่มีไปชังเลยอันดี
นี่เลยไม่ได้
อันดี
ตั้ง
มา
อ่า
จะมีตั้งต้อย
ยี่ตั้งตัวเลยนี่
ก็ดาตั้งห้างไม่ดาตั้งห้างก็ดาตั้งห้างมันก็ตั้ง
อันดี
เว้าอหย่างเราต้อตั้งหากฝากไว้ตั้งหาก
พากันกินข้าวเที่ยงไปแล้วบ่
โด
เอาไปยาเร็ว
ลูกกระป้อนข้าวเรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
อุติ
การมาหาได้บ่เคยได้สนใจบ่
กอนดาดิกอนดากอนดา
มันนอสิลูกแล่นะบุแลพี่น้องก็มาลูกได้ฮะ
มันสิแล่นป้าแม่มันรู้จัก
อ่า โอ้ยเข่าถูเบิดอาเซียนนะมันนี่เกลี้ยงเบิดอยู่จังน้อยนี่
ร้อยศาสตร์อันที่ต้นนมแล้วมาปูให้ลูกคาน
เข้าใจว่าในตูบนะ
อยู่ตูบนะ
โดโด
จะสิให้ไผนอนนะหั่นนะ
ไม่มีภาย
อ่
ให้มาขึ้น
นอก
า
ไปนอนบ่มีแต่มาแหละสิขึ้นไป
มาลิให้แล้วปูให้มาได้ฮะ
ฮือมาโลดสะอาดนะ
มา
หมาขึ้นไปนอนอยู่พี่กับจักคืน
เอฟซีมันว่าอยู่ว่าให้เอามาปูให้
แม่นว่าน้องลอย
บุญมีนะ
ไม่
หมาขึ้นมานอนทางเฮือนพี่
คาน กระต้นกระโต
นอนอยู่ตู้พุ่น
อย่าให้มันขึ้นมาเด้อมาเด้อกลาง
อ่า
เดี๋ยวว่ามานอนน้ำเจ้าหรือเทิงเฮือนบ่ว่าตี้
คืนแล้ว แม่นกลางคืนแล้วดึงหัวกันไดขึ้นมาเด้อ
ตูบ ตูบนะอัน
เลย
มานอนเลยฮะ
ตอนคืนนี่ไม่ได้ขึ้น
ปูสาดไว้
ตอนคืนนอนกับผัวมันขึ้นนอนอยู่นี่มา
อ๋อ มัน
พูนมาก็ขึ้นเฮือนนำเลย
คนกับหมานอนนำกันเลยเนาะ
นอนนำกันลูก
อันนี้ โอ้ย
หน้าหม่อมยังถ่ายเหรอ
คนกับหมาก็นอนน้ำกัน
เบอร์
หมาก็ตุ้มโพมาอีก
บอแล้วไม่ได้ตรงผม
เดี๋ยวว่าตุ้มโพให้หมาอีก
อืม
มันโพดโพเลยได้อน้องลอย ถ้าผัวบ่มาตอนแรกนี่เห็นอะไรน้องลอย
ชีวิตนะนะ
สิไปนำบ่บัดนี้
บอบ่ได้ไปไหนเลย
ง่าย
เฮ้ย
ตะกอนเดียวนักเด้ง
ตะโก้
ตะโกอืมตะโกนน่ะ
ตะโกตะเกเอาสู้ๆ
อุปเอกอุปเอกยาเตียวไกเวียวอุปเอกเนี่ยกูเจอ
เป็นกำลังใจให้เด้อนางลอยเด้อ มื้อนี้ผัวเจ้าน่ะสิมาคันบ่มาแล้วปาโลดเด้อ
คน คนใหญ่แล้วเขานำอีก
เห็นบ่
โอ้ย
คันบ่มามื้อนี้แล้วปาโลดเด้อผัวเจ้าหาเด้อ
กล้าบ่ป้าได้อยู่บ่
กล้าอยู่
ปะก็ได้อยู่แล้ว
กล้าอยู่บ่
มันไปแต่เมื่อวานเนี่ยมันยังบ่มาอยู่
กา
กล้าบ่
สิว่าได้จ้ะ
กา
อืมกะ
ยาน
แต่ผัวผัวไป
มัน
ไป
แต่เมื่อวานนี่ยังบ่มา
ไปลงพีเร็ว
ยังบ่เห็นโตมาเนี่ย
มันกินเหล้ามันเมา
อ่านเว้าไปละบาดนี้
เอาไปเลย
เราไปเลยเลย
เว้าไป
ข้อยคือเห็นได้ มันเมาแล้วมันนอน
สบายดีเด้อ
เห็นอีก เอาไผมาอีกล่ะ
สบายดีมาเวียง
อืมโดย
สบายดีพี่น้อง
อ้าวสบายดีสบายสบายดีเด้อ
โดย
FC บอกเรื่องสบาย
โดย
สบายดี
มาแสดงว่ายังแอมนเกิงยังบ่มาแต่บ้านนี้
แต่วันนี้คือบ่เห็นคอยนอนแต่คืนบ่
ยัง
เชียนกบมันอะไรได้นี่
เห็น
อ่า
แต่
กบมืออะไรได้นี่โอ้ยสิกบสองมืออะไรได้เนาะ
ไปเป็นเครื่องหา
เนาะ
ไปสองมื้อ
สองมือเลย
แม่นความมาเล่าบอกแล้วคำบ่มามื้อนี้เนี่ยป้ารถบาดเจ้าสิป้าบ่
เห็นดี เห็นดีนำบ่
โยเป็นอะไรซะ
เอาเอาเออไป เอาไปได้ไหมซื้อมานั่งเลยหากินข้าวเถิงเลยว่ามาจะเถื่อเฮ้ยสิไปเด้ว่ะ
โอ้เผื่อมาฮอด
สิปะบ่น้องลอย
ยังไปหาอะไรจับเป็ดกันอยู่บ่วะ
อืมเออแต่ลูกงอมแงมแบบบ่ได้ห่วงเลยบ่ได้มีไผส่งข่าวมาเลยบ่
บ่มีไฟ
จากเป็นจากตาย
เอาเลย เป็นอะไรเนาะมาเจ้าว่าเมาแล้วตกน้ำห้วยไปจักน้ำหมากเมื่อวานนี่
เงียบคลิป
ทำให้มันตก
เออ
เอ้าบ่บ่ได้เลยน้ำหมากเนาะเราย่างมาโดดเมาตกน้ำห้วยรถโย
ซะ
ตายบาด
ให้มันตกซะมันอยากตก
ให้มันตก
เขาบ่ได้เป็นห่วงภาษางเลย
โอ้บ่เป็นห่วงหยังเลย
บ่ไปสิเป็นห่วง
เอาแล้วบ้านนี้
น้องลอยอยากให้เด้หวานนี่
อืม
เขาอยากหายแล้ว
คุณเพลงเจ้าสิอยู่น้ำไผคำว่าพ่อเจ้าเมื่อนอนอยู่พุ่นแม่เจ้านอนอยู่พี่ เจ้าสิอยู่นำไผ
นางกับแม่
นอนกับแม่บ่อืม
ยังคือมัดขางเดียวนะ
ไปเอาไว้วันเพ็ญไปเอาอย่างไทยนี่ไปเอาไป ลงไปเหรอคืออย่างของ
บ่มีนะจะเสือเขาโลดจะ
มี
เออ
ของเอาไว้หันอยู่ตัวหัน
จะนี่ไปในใส่
อยู่ตัวหัน
อืม
ใช่ตัวนะ
อืมมามื้อนี้ก็ยังบ่พ้อผัวเพิ่น
ตัวละเฮียแล้ว
เหียเลยเนาะ
ตกน้ำลง
ตกน้ำ
ถ้าตกน้ำนี่จะเสียได้น้องลอย
สิเห็นได้ไหม
จะสิบ่ได้หายบ่
ไปสิหาย
มันใจนะ
มั่นใจ โอเคเลย
โอเคเลย
ว่า
จำคอยว่าสิหาย
เออ
อย่าเว่านะ
อกหักอ่า
น้องดอยอกหักแล้วบาด
อกหักแล้วถ้าเกิดหนี้จาก
อืม
อกหักดิ
อ่าสบายดีพี่น้องสบายดีบ่คิดเนาะยังยัง
เจ้าเสียใจอยู่บ่ผัวเฮ็ดแบบนี้
พอดียัง
เสียใจแต่คืนนี้เลย
เอานี่บ่
เสียใจแต่คืนนี้
โอ้ย
โอ้โห
บ่ อ่า
โอ้ยบาดนี่
บ่เป็นหยัง กินบ่เบิดก็สิขอห่อ
เสียใจที่คืน
ตายแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย FC บาดแนวไหนบาดนี้มีความคิดเห็นต่างแนวไหนบาดนี้เนาะ
โดยโดยโดย
อืม
ไปสอบถามเบิ่ง เบิ่งเอาเบิ่งเอาบรรยากาศทีมงานเนาะ
ทางว่าแท้บัด
สบายดี โดยโดย
สบายดีเด้ออืม
เชื่อใจแต่คืนนี้นะ
เชื่อใจแต่คืนนี่ติ
โดย
เจ้าบ่ได้โทรมาถามบ่เอ่ยเจ้าอยู่บ้านบ่ได้เห็นบ่ย่างน้ำบ้านรวนเดียนบ่ได้เห็นบ่บ่ได้โทรถามบ่
บ่บ่ได้โทรถามบ่มีเบอร์ไผเลย
อืม เอาเบอร์อัน
เบอร์หยัง
โชโดนั่นเด้ซะ
บ่มีเขา
อืมจังบ่มีโทรอยู่ตอน
บ่มีอยู่บ้านน้องเบนทางมี
อืม ผมก็เลยว่าโอ้ย
อืม
โอ้โทรถามเลย
โดย
ไปเลยเมื่อวานนี่ยังบ่มาปานนั้นปานนั้นชุมปานนั้นเจ้าบอกว่าให้ชุมข่อยถ่าวานนี่เนาะบอกว่าถ่าเด้อว่าจังน้อยมันมาดอกว่ะ
หม้อต้มหอย
มันสิมาบ่แบบนี้
บ่อ้าวข้อยข้อยเว้าแล้วพี่หาลงมานี่
อืม
ผัวข้อยบอกแบบนั้น
โอ
อื้
ไปติงผี
ม
ไปไปป่องพี่
ไปปงผี
ไปว่าอยู่ซี่แบบนี้นะ
ปง ไปปงผีเดี๋ยวบ่มาเลย
มาเลยบ่เห็น
จะว่าไปเลยก็จะแล้ว
อืม
จักเลย
ติดผู้สาวสำหน่อยได้ปะจัก
เอ้ยติดๆเอ้ย
บ่ได้มีบ่ผู้สาวเก่าเราบ้าน
ฮะ
มีคือกันนั่นแหละ
อ่า
มีบ่โอ้
มีคือกันนั่นแหละ
เนาะเฮ้ย
เจ้าจะเห็นได้บาทนี่
จักเลย
อืม
ยังบ่จักความเฮ็ด
บ่จักความเฮ็ดบาด
เดี๋ยวนี้สิมาแล้วบ่ไปทาเบิ่งก่อน
บ่เจ้าบ่ตัวให้ข้อยท่าก็ได้
บ
ยันมื้ออื่น่พู้
ขอสิทาเบิ่งก่อน
เออท่าผู้เดียวเจ้าแหน่กับบุญเพ็งบุญมีแหน่
ผู้เดียวหั้นแหละ
อืม
เมื่อวานนี่ตัวให้จุ๊บข่อยท่าพอแห้งได้จุ๊บข่อยบ่ท่าบาดฮู้ได้
โอ้แต่ว่าอันนี้คือเราเมื่อเมื่อบ้าน
โดย
อ่า เมื่อบ้านแล้วยัง อ่า เรายังบ่มาเนาะ
เอ้ ยมาตายมาด่ากู
อืมตีนถึงน้องไปนะแม่ไปเอาอันยางกระติวมาหัดผมอ่ะ
อืม บ่ไหว
ไป
ไปแล้ว
ไว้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 คำจะกินน้ำมะพร้าวนะไว้
ไปแล้ว ไปแล้ว
ไว้
ได้ได้ฮะ
ไอเลย
อย่ากินบ่น้ำมะพร้าวนะฮะ
ไหนเลย
ยังไออยู่
ไอ้บ่
อืม
ยังกินบ่ได้
ไอ
โอ้ยเนาะ
โดย
บ่สำบายบ่
สบาย
ไอแต่คืนนี่
อื
ให้มันคืนเหนียว
ม
ต้องคืนแต่คืนนี่มันไอ
บ่
เราเมาบ่เนาะบ่ยันเราเมาเด้อเนาะ
ลูกให้วอนวอน
ยัน เอ่อยันเราเมาเด้อเราจะยังบ่ทันมาน่ะ
เมาเพราะว่า เพราะว่ามื้อนั้นเรามาพ่อข่อยก็บ่จอยอยู่นี่แล้วบ่ขึ้นมาเลยแล้วจับรถถีบเมื่อบ่ได้เมื่ออยู่เฮือนอ้ายหัวมื้อน่ะ
อ๋อนอนสองสามคนบ่ย้านบ่ซะน้องลอย
เบิ่งได้เบิ่งได้อันหัวน้องคือ
เอาอะไรงี้บ่ย่านว่าน้องลอยเราถามนะ
ยานคือกันนั่น
ย้านคือกันติ
โดย
เจ้าเห็นอะไรเจ้ายาน
โอ้
เพราะเพราะว่าเฮือนก็ยังบ่แล้วเนาะถ้าอัดประตูประต่างมันยังแล้วขังอ้อมบ่แล้วคาอยู่
ยาน ยัง
ขนาดเรายานเรายังปิดประตูนี่ไหม
อืม
ปิดประตูนี่ได้นี่เนาะ
อ้าวคอยเมื่อคืนนี้เว้ายัง
ฮะ
คอยบ่ได้นอนแต่คืน
เจ้านะ
อ๋อ
โดย
หากะนอนกินนี่บ่
คอยนอนเมื่อเช้านี้
ได้จูบได้ได้จูพื้นจูพายไว้อยู่บ่แถวกลางกะ
โอ้คน บ่
อ่า
โอ้คนยามติด
ย้านเนาะเออ
อืม บุญเพ่งได้นอนอยู่บ่เจ้า
มันเพ่งไปให้
ให้
มาเห็นพี่ว่าอ๋อพุด
บ่เห็นผีบ้า
เอา อืม
มันไปเลยไปเลย
ไปเด้อไปเลย
ไปเลยไปเลย
อืม
คือว่าเห็นมา
เฮ้ย
พี่ว่าพี่ว่ามาใช่
มันนี่ ปงกุมปงพีเลยใช่ไหมบ่มา
ตรงผีว่าสิมาก็จะม้อยจ้อย
บ่ได้เว้าแต่เมื่อวานนี่เลยเนาะโอ
ใช่มอย
เอ้อ
โอ้เรือนเพิ่นนี่คักเนาะเรือนนี่เนาะอืม
นู่น
ฝนไม่ได้ตกบ่มื้อนี้น่ะ
มันนี่มันได้ตู้ตรงเสา
อ๋อแสดงว่าน้ำไหลน้ำทางนี่ฝนตกแต่เมื่อวานนี้
เฮ้บ่
เอาจากแฮงบ่แฮงเด้เนาะอยู่บ้านเจ้าของเนาะเอ้าเพราะว่าบ่เห็นเทือนจะเปียกได้มามื้อนี้
อยู่บ้าน บ่ อยู่บ้านเจ้า
วานนี่คือฮะ
อยู่บ้านเจ้า
แฮงอยู่
โอ้ยอยู่บ้านข้อยแฮงเนาะแฮงแฮง
อืม
เพราะว่ามาวานนี่เห็นเทือนเราเปียกได้เนาะทั่วเบิดแถวนี่มามื้อนี้ก็เฮือนแห้งหั้นนะก็เลยถาม อืม
ตกอีกแล้วบ่เนาะก็ได้
จะมอยจอยเจ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะไอ้บุญเกิงเฮ็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอีกแล้ว บักคักเลยแบบนี้ เงียบเหงานางดอยบ่จักแนวสิเว้าคำมานี่กล้าให้ผัวอยู่บ่น
กล้าแล้ว
อ่าเจ้าสิให้แบบใดเอาเจ้าสิให้แบบใดเอาลองเว้ามึงอยู่อะอ่ะลองเว้าให้
กะ
FC ฟังมึงอยู่จักบาทนะ
อืม
อ่า วิธีให้ของนางดอยอ่ะ
เขาหายบ่เป็น
<laughs> นั่นแหละคุณว่าว่าบ่กล้าให้
ก็เดี๋ยวว่าสิเว้า
บ่กล้าแล้ว มันเมาเลยสิหายได้เลยจ้ะ
ให้บ่ได้บ่คำเมาเนี่ย
มันตีแล้ว
โอ้โห
เจ้าบ่ตี
โอ้ย
สร้างว่าแท้งโดย
เนาะ
อืมอืม
นี่ลองมันมันเว้าเลย
นั่นแล้วเราเราบ่ให้ใส่โปงเยี่ยมก็เราว่าไว้ใส่แต่ห้องแล้วนอนเจ้าก็ใส่แต่ห้องแล้วนอนย้อนเจ้าบ่กล้าเว้านั่นบ่
เลย
เอาว่าห้องห้องไอ้บุญเกิงนี่มีโปงเยี่ยมบ่จองได้นี่ห้องนั่งดอยบ่มีฮอดโปงเยี่ยมบ่
เออ ว่าดอกไงเนาะ
โอ้ยตาย
เฮ้ยเนาะ
เฮ็ดแนวใดบัดนี้นางดอย สิไปนำบ่นี่สิอุ้มลูกไปนำบ่นี่
บ่แล้ว
บ่ยอมไปนำอีก
บ่ยอมไป
อืม
บ่มาเดี๋ยวคอยอยู่ผู้เดียว
บ่มาก็อยู่ผู้เดียวอยู่กับลูกเนาะ
บนมีก็ยา อยู่กับวันเพลงบนมี
อืมบ่ยอมไปนำโดดแหล้วพี่น้องสิไปนำเนี่ยได้เนาะยันตกน้ำห้วยคือข่อยเว้าแหละเมาเหล้าอะ
มันสิ
คักแน่อีหลีเนาะพี่น้องเอ้ย
เมาเหล้าแล้วย่างทันได้ผู้เดี๋ยวนี้มันยังหากะบานนี่
แม่นๆเอาๆๆให้ทาง
มันมาตกดอก
ทีมงานเพิ่นคุยกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันนอนแถว
เออ
คุยกันอ่ามื้อนี้ก็คือเว้าแล้วพี่น้องเบิ่งๆ
แถวป่าอยู่หันเด้อ
นอนแถวป่าพู้
ๆ ข้างนอกก่อนเนาะ
ตอนคอยประนำ
เคยบ่
อันน่ะทาง
มันเคยไปนอนเด้อ
เออ
ผู้เป็นอ้าย
อืม
อยู่ป่าอยู่ดงหันแล้ว
บุญเกิงเนาะอ่า
เคยนอน
บาง
ยังบ่ทัน
บางเทื่อนี่ บางที่นี่อาจจะอ่า
บ่ได้มา
บางทีเมานี่อาจจะมานะอาจจะนอนอยู่เฮือนหลังนั่นแบบบ่มาใกล้ลูกก็มี
เมาบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
แบบนั้นในคนมันนะ
นี่เรือนชานเป็นพี่น้องเนาะ
เนาะ
เขาเคยเห็นแต่เคยอยู่
ชานเป็นเพิ่นก็สิ
เจ้าเคยเห็นอยู่เนาะ
แต่ค่อยเอาใหม่ๆปะยานเมียนอนผู้เดียวผัวนอนอยู่พุ่น
โอ้ เอาไปยังขังเนาะ
อืม
เอาไปยังขังพี่น้องเอ้ย
เฮ้
แบบนั้นเป็นเลย
บ่
มีแต่เดี๋ยวสิ
อืม
ไม่ได้เป็นห่วงเมียอีกอันนี้
อ่าให้ทางทีมงานเพิ่นสัมภาษณ์ทางน้อง
อืม
อ่าลอยเพิ่นแล้วเดี๋ยวสิมาอ่า
เอ้ยบุญมีเอ้ยพ่อเจ้าเป็นไปแบบนี้บาด
ร่วมกันเข้าก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ตกน้ำอ่างนี่เด้แม่ดีเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อ่าเฮาก็บ่จักในฮีตในคองของเพิ่นพี่น้องเพราะว่าแต่ละบ้านนี่พังเว้านี่ถ้าเป็นงานเฮือนดีผีตายนี่ สมมุติว่าบ่ไปนี่คำเป็นแก้วเป็นเคยนี่เสียฮอดควายพุ่นเด้เพิ่นเว้านะเฮาก็บ่จักอันนี้ก็เฮาบ่ฮู้ว่าเป็นแก้วหรือว่าเป็นเคยเนาะ
แม่ แม่นอีหลีบ่นางลอย
ไปจักอะไรก่อนไปจักคือกัน
เฮาว่าฮีตเราเทิงมันอยากแบบนี้แหล้วบ่ลาวแถวบ้านโพนสว่างก็ได้ยินเขาเว้านั่น
โอ้
คำว่าคำว่าบ่ไปนี่คำเคยบ่ไปนี่เสียควายว่ะ
สิไปเอาไปใส่มาให้เขาบัด
โอ้
ต้องไปไปงั้นนั่นขนาดไปงั้นนั่นติบเข่าหรือว่าผ้าเข่าห้างอันเพิ่นแต่งไว้นะสามมื้อผูกจังได้หลังจากไปถิ่มผีแล้วก็
โอ
ต้อ้งไปเผาได้
ไปคบไปงาน
ไปคบไปงั้นมาเพื่อนอันเฮาไปถิ่มแล้วนี่ผีนี่ต้องไปงั้นตัวนั้นอีกสามมื้อ
งานเฮือดี
เพราะว่าฮีตเขามันสิเป็นแบบนั้นบ้านเฮาในห้วยขอนดงวิทย์เทือนน่ะก็แม่นไปไปไปมันแน่เนาะ
อืม
นี่มันเฮาก็อ่าถ้ารอฟังคำตอบจากผัวเราเราสิเว้าแนวใดมื้อหนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นี่คือสิ
แล้วก็ว่าหมู่บ่ให้มา
บ่พอดอกมื้อนี้
แม่นบ่น้องลอย
มาแล้วว่าปงพีแล้ว
มาแล้วว่าบอกแบบบ่มีความมั่นใจแล้วบัด
อืม
บ่ได้มั่นใจจักดีบ่นี่
บ่ได้มั่นใจจักดี
บ่มั่นใจเลยน้องโดยจักสิว่าแนวใด
บ่โทรมาบอกอีกเนาะโทรศัพท์ก็มีนี่
มีแล้วโทรศัพท์
เราบ่อนจักเบอร์อันบ่าวชะโลนะนางโดย
ไม่ใช่
ใช้เบิดแบตบ่อน
คอยเป็ดเครื่อง
อ่าเดี๋ยวพอแล้วจะเงินบ่โทรมาได้อบ่มี
สิบ่จักไปไหน เมื่อวานนี่ก็อ้ายโทรมาหาแล้ววะเอื้อยโทรมา
เรืออยู่วันน้องเบนพุ่น
เอาไปนำเว้นบ่
โดย
เรืออยู่บ้านน้องเบน เบอร์ทางเงินบ่าวชะโลในท้ายมัน31บ่เนาะ
จักแล้วบ่
31 เนาะบ่เลย
จำ
อืม
โทรโทรบอกยัง
บ่ได้ครับมีอยู่ในเครื่อง
ฮะ
โทรแม่
อ
เออข่อยสิลองโทรเบิ่งนี่ข่อยเปิดนี่ข่อยสิโทรเบิ่ง
ืม อย่าโหแล้วบาดนี่ปานนั้นน่ะตายก็ตายรถนะ
เบิ่งข่อยสิโทรเบิ่งคำว่าเงินเจ้ามีนำโทรศัพท์มีอยู่บ่เงินในโทร
บ่มีนะ
เงินบ่มีก็โทรบ่ได้เด้อเนาะ
เงินบ่มี
หนึ่งคนก่อน
นางลอยสิเฮ็ดจั่งใดเด้บาดนี่
โทรตามผัว
ก็ก็
ค่อย
มึงเดี๋ยวโทรศัพท์ค่อยโทรเอาค่อยเคยโทรโทรหาเราอยู่แต่กี้
น้องเพ่งคิดฮอดอยู่บ่พอนะ
ดู
เออพี่น้องไงเนาะ
เอาไปนอนนี่นะไอ้นะกุยโอ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ็ดไปจังนั้น
อืม
มันเพลงตุ๊กตาจะน่ะไปเอามาเด้ออย่าไปตากแดดตากฝนเลยหั่นเด้อ
ก็บ่ซื้อให้ได้บัดนี้
เพิ่นสิบ่ซื้อให้ได้
เป็นไหม เป็นไหมล่ะ
นี่ใช่นะ
จะไว้ในใช้ตุ๊กตาจะน่ะ
ไม่ก็ตุ๊กตาค่ะ
ไปแม่ไปเอา
อยู่เตียงโถตากคนแต่เมื่อวานเลย
เด้ออย่าไปตากแดดตากฝนไว้เด้อ
นางลอยป่วยได้บัดนี้คัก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 
ตรงน้ำลายเหรอ
คนบ่ได้นอน
โอเคบ่เดี๋ยวนี้
โอเค
โอเคเนาะ
อ้าวพอไปนอนเลยคือคือ
บ่ติดเบอร์อ้ายเจ้าก็บ่ติดชวนได้เขาสิมันบ่มีสัญญาณนั่นแหละก็มันสิบ่ติดนี่เนาะโทรศัพท์เฮาก็
แล้วฝนตกก็ปิดเครื่องว่าจังให้
เป็น เนาะ
อยู่ใช้บ่มีสัญญาณนะคะสัญญาณดี
ของเฮานี่แหละ
โอ้
มีเยอะสัญญาณโทรเนาะขออภัย
สัญญาณโทรมันจะเป็นหยัง
ปิดเครื่อง
โอ้ยผ่าห้องเพิ่น
แม่นดิ เบอร์ที่ท่านโทรหาได้ปิดเครื่อง
คอยผัวกลับมาน้องลอย ตอนนี้
จักสิว่าแนวใดโตเนาะ
อืม
เออ
การรอคอยเกิดขึ้น
อืมโดยโดยโดยแบบนี้บัดบัดนี้ทางทางสร้างเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดบ่
บ่
ต้องถ่าให้มันเกิงมาอีก
แม่น
อ่า
มันกระเทิน มันกระเทินแหละท่านเฮ็ดไปบัด
ไปใช้นั่นน่ะ
เครื่องเฮือนเฮาบัดบ่มีเด้
อ้าว ไปใช้บัตร
เอ้า
สิให้แล้ว
อ๋อกินฮอดผัวอุ้มลูก
คอย
รอถ่าผัว
สิให้
ทาง
อุ้มลูกคอยทางบัดนี้พี่น้องเอ้ย
บัดสิให้นะบัด
ลอยมันสิให้แล้วบอกอะไร
เออไป
น้องลอย
ใช่เอาอะไรก็ได้
สิไปใส่
จะ
อันนี้แจวสิพันน่ะ
อืมนี่แหละ
ปานนั้นปานนั้นว่าวานคำว่าอันนั้นสิป้าที่ป้าบ่ได้ดอก
อืม
จะไปใช้กินนี่นะ
ก็ช่องบ่ง
ไปคอย นะ
ช่องเบิ้งโอ้
โอ
ย
คอย้ผัว
ยเนาะ
ช่องเบิ่งยัง
ไปคอยเบิ่ง
จะช่องเบิ้งหยังนะ
สิให้ได้ได้นะ
ลงพูก็บ่เห็นมา
นะ
คือบ่เห็นมาจากเทื่อ
ตานั่นเลยฮะ
เอออยากให้นะกินฮอดผัวแฮงนะกินฮอดแฮงบ่
ตานั่นเลยนะ
คิดไม่ออกเลย
อ่านตายบาดนี่
อ่าน ไปละบาทนี่
ใช้ว่าบอกกินฮอดว่าจะได้ผัวใหม่กิน
อืม
เออ
นี่ว่า
อุ้ยเว้าปีน้ไปปีนมาอยู่
โอ ย ตาย
จะว่าในไรเนี่ยนี่นะ
ไปตาม บ่เราน่ะคำเขาถามไปทางไหนเราสิไปนำนะ
แม่น
เพราะว่าที่จริงเราอัน
แต่เล่นเรียกจังวะ
บ่จักนำเราดอก แต่ว่าเฮาเว้าหยังไปนะเราก็สิเว้าไปนำเด้อเด้อนังโดย
แม่น กันเนาะว่าสร้างผัวก็สร้างไปนำนะนี่
แม่นแม่น
แม่นบ่น้องลอย
ว่าว่าฮักก็ฮักไปนำ
างวะ
กันนะ
เออพี่น้องเอ้ย
ตายแล้ว
มันผิดจิตเลย
อืม
จะไปถือสานาง
อืมอืม
ตามภาษา
FC บางคนก็จะไปถือสาเด้
ตามไป แม่นแม่น
แม่นนั่นแหละ
ปอเลยสิงเอกตุตา
บางคนน่ะ ผู้เพิ่นเบิ่งแต่ต้นจนมาฮอดปัจจุบันนี้เพิ่นก็เข้าใจได้ล่ะ
เสียได้เสียได้
บางคนเพิ่นเข้ามาใหม่ๆเพิ่นก็สิ
เออ มันก็จะนะ
บ่บ่ฮู้
คอมเมนต์แนวแนวลบๆหลายพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะในช่อง YouTube ของเฮานี่ถ้ามีคอมเมนต์แบบลบๆแน่ก็คือเว้าหั่นแหละมันสิบ่เห็นพี่น้องเอ้ยยันว่า FC เข้าใจผิดว่าบ่เวียงลบมาคอมเมนต์ออก เพราะว่าตอนนี้ทั่วมันน่ะลงไงบุญเกิงหลายแฮงเนาะ
แม่น
อ่าในช่องของเฮาเนี่ยคือว่ามันสิลบออกเลยคอมเมนต์
จบมาตายอยู่ตรงนี้เนี่ยนี่เขากันปีนะรูดนะ
บ่เห็นเลย
ใครอยู่เนาะเขาลุกไปให้
นางลอยงอยเหงากินฮอดผัว
เอา
โอ้
เอาเลยสามคืนจะได้นี่
คานนะ โอ้โอ้
ฮะ
โอ้
สามมันนี่ได้มาเห็นมา
นั่นเว้าไปแล้วบัดฮอดสามคืนมื้อนี้เพราะว่า
คำบ่เห็นคำบ่เห็นมาบัดนี้แม่นสามเลย
โด
สามมือเลย
เสียมือเลย
อันแสดงว่านางดอยปิดหวังเมื่อวานเมื่อวานนี่เนาะว่าหากะไปบ่แม่นก็เว้าอยู่
ในโซลีเอาพวกไม่กูตรงมาดูเลย
บ่เมื่อก่อนเนี่ยคนหญิงคนชายอยู่
อืมยันไปตอนคืนนะมื้อนั้นน่ะยันไปแต่ตอนคืนพู้นบ่แม่นไปตอนเช้าหากคือว่าก้านกบอยู่เมื่อวานนี่เนาะ
อืม
ไปยามมื้อเช้า
แม่น
ไปคืนหนึ่งนางลอยเราก็ไปคืนหนึ่ง
อืม แล้วก็ไปคืนหนึ่งบ่มาคืนหนึ่ง
มามาอีกมื้อมื้อแรกนี่ก็ถึงว่าสองคืน
เอ้าพี่น้องเลยเนาะ
สองคืน
ไปมื้อหนึ่งกับคืนหนึ่ง
อืมอืม
ดู
ว่าแล้วว่ามื้อแลงสามคืน
เนาะ
ก็สิไปหึงแท้
อ่าลูกกายออกแอกออกแอกอยู่บ้านเฮ็ดได้ไดบัด
จะกันใส่คอยปนอนดีไหม
เจ้ามันบ่มีผู้เคี่ยวหมากบ่เฮือนดังนะเอาที่เสียนมาแช่น้ำให้ตาอม
บ่
เศร้าบ่
เขาว่าเช้าอยู่ตาดึงดูเขา
สิลองนะ
ลองเบิ่งลูกข่อยเคยอันแช่อยู่น้ำที่เสียนให้มันกิน มันสิเช้า
เออ เมื่อนี้เสือในตลาดบ่ยากนะ
ของแม่ใหญ่
กระดอกมันเศร้าเลย
มันก็บรรเทาได้
แช่ใส่ขวดโลด
ฮะ
บรรเทาลง
มันเศร้าซื่อบ่
เออ มันก็ค่อยเช้าหั่นแหล้ว
มันก็เป็นบางคนนะเนาะผู้มันถึงแฮ
เออ